เวลาโกรธหรือโมโหเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วอันนี้มันยากใช่ไหมคะบอกว่าจะทำอย่างไรคะที่จะให้จิตใจไม่โกรธหรือไม่โมโหเจ้าค่ะ
อ๋อ คนที่จะไม่โกรธไม่โมโหเลยเนี่ย นะ ด้วยใจเขาจริงๆเนี่ย นะ จากการสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกาย5ช่องทางของกายเนี่ย ต้องเป็นถึงอนาคามีบุคคลนะโยม ดังนั้นโสดาบันสกทาคามี2อริยบุคคลขั้นต้นเนี่ย ก็ยังโกรธอยู่ นะยังมีความพอใจไม่พอใจอยู่ แต่มีวิธีแก้ได้ ต่ำกว่านั้นล่ะ โอ้โหยิ่งเยอะเลยนะมันจะมีพอใจไม่พอใจวันหนึ่งเนี่ยเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเวลาโยมฝึกหัดประพฤติปฏิบัติแล้ว ยังแก้ความโกรธไม่ได้ยังแก้ความพอใจไม่พอใจไม่ได้อย่าเพิ่งไปท้อใจเพราะมันไม่ใช่ง่ายเหมือนกัน นะ เป็นสิ่งที่ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะ วิธีในการฝึกคือการละความเพลิน แล้วเอาจิตมาอยู่กับกาย นะ อย่าไปสนใจว่าอารมณ์นั้นมันจะเป็นเนื้อหาอะไรโกรธพ่อโกรธแม่โกรธเพื่อนโกรธพี่เกิดโกรธนายโกรธลูกน้องนะ ไม่ต้องสนใจ มองให้เห็นว่ามันเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วจะมีความดับไปเป็นธรรมดา นะ ทำแค่นี้ แต่โยมทำซ้ำบ่อยๆเรื่อยๆนะทำซ้ำเรื่อยๆ พระเจ้าจะเปรียบเหมือนนายขมังธนูที่ยิงธนู ใครเห็นอารมณ์เกิดดับนี่เรียกผู้นั้นว่ายิงแม่น แต่ถ้าใครเห็นอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา นี่เรียกผู้นั้นว่าพวกนี้ยิงไกล ปัญญาไกลมากปัญญามองไปถึงแล้วว่าอารมณ์เหล่านี้ไม่ใช่ตัวเราของเรา เป็นเพียงแต่ธาตุตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วก็จะหายไป พระเจ้าจึงอุปมาพวกนี้ว่าเหมือนคนที่ยิงธนูได้ไกล นะ ส่วนพวกยิงแม่นยิงโป๊ะเข้าเป้าฆ่าศึกตายเนี่ยคือเห็นเกิดกระดับ นะพวกนี้ยิงแม่น นั้นโยมทำแค่นี้ทำไปเรื่อยๆทำซ้ำๆวันแล้ววันเล่าคืนแล้วคืนเล่าเนี่ย ความโกรธโยมจะค่อยๆจางคลายจางคลายไปทีละเล็กทีละน้อย พระศาสดาเปรียบเหมือนช่างไม้ เวลาเขาจับเครื่องมือช่างไม้เขาจับที่ด้ามเครื่องมือเขาเนี่ย เขาก็ไม่สามารถรู้ว่าด้ามเครื่องมือของเขาเนี่ยวันนี้สึกไปเท่านี้วันโน้นสึกไปเท่านี้เท่านี้ แต่รู้แต่ว่ามันสึกไปสึกไปเท่านั้น เหมือนกันขณะที่เราเพียรปฏิบัติภาวนาอยู่ เราไม่สามารถรู้เลยว่ากิเลสวันนี้เราสึกไป2มิลลิเมตร3มิลลิเมตรอย่างเนี้ยวัดไม่ได้ แต่เราจะรู้ว่ามันค่อยๆสึกไปสึกไปเรื่อยๆผ่านไป5ปี10ปีอารมณ์ที่เคยโกรธอ่ะโอ้เรื่องเล็กและอารมณ์นี้ ธรรมดามากเลยอย่างนี้มันจะค่อยๆรู้เองนะ